ที่นี่อาศรมชนกานต์โดยท่านอาจารย์ แม่นาฏนภาชมพูศรี หรืออาจารย์ชนกานต์ชมพูศรีซึ่งเป็นสาขาที่สอง ท่านอาจารย์แม่เจ้านางแห่งเมืองเหนือได้เป็นผู้ริเริ่มดำริก่อสร้าง เพื่อเป็นที่พักปลีกวิเวกสำหรับนักบำเพ็ญภาวนาสมณธรรมทั้งหลายณที่แห่งนี้เป็นดินแดนที่เหมาะสมแก่การภาวนายิ่งนัก มี อาสมที่พัก สองหลังมีห้องน้ำมี ศาลาลงฉันนิดนึง หลังหนึ่งแล้วก็ที่นั่งพัก นี่นั่งรับแขกนิดนึง นะบริเวณแห่งนี้ก็ หนึ่งลกนะหนึ่งลกก็200,000เรามีโครงการจะซื้ออีกทั้งหมด นะ อีก10 ลก นะแล้วก็ที่นี่ก็จะมีต้นยางใหญ่เทวดารักษา ครึ้มทั้งวัน และทางเข้าของอาสมแห่งนี้ก็เป็นสวนไร่ส้ม แล้วบริเวณที่ไถ ไว้นี้นะก็เป็นสถานที่จะซื้อต่อไปอีก10 ลกนะ2 ล้านเพราะว่าที่ที่นี่เป็นที่ริมทะเลจึงแพงมาก นะรอบๆก็เต็มไปด้วยต้น ปาล์มต้นกล้วยต้นมะพร้าวนะรอบๆอาสม ซึ่งรอบๆนี้เราจะซื้อเพิ่มอีก10 ลก อันนี้เราก็เข้ามาดูในอาสม ในบริเวณอาสมนี้ก็ เราก็มีการหยาดน้ำไหว้พระขอขมากรรมทุกวัน นะพระพุทธรูปประจำอาสม ซึ่งท่านอาจารย์แม่ก็ได้ เอานำมาไว้ที่นี่นะเพื่อเป็นที่สักการะกราบไหว้บูชา ของสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย มีขวดน้ำสำหรับหยาดน้ำที่นั่งรับแขก นี่เป็นอาสมของผู้มาปลีกวิเวก อาศรมชนกานต์แห่งนี้ก็มีกุฏิ สองหลังที่นั่งด้วย ก็เพียงพอที่จะ พักผ่อนชั่วคราวในการปิดภาวนานี่ก็เป็นศาลาตากผ้า นี่ก็เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็พอใช้ได้ดีเยี่ยม ห้องน้ำมีโอ่งสำหรับรับน้ำฝนไว้ดื่มยามหน้าแล้ง มีบ่อน้ำสำหรับสูบน้ำขึ้นมาเพื่อกรองใช้ในการอาบดื่มซักผ้า ราวตากผ้านี่คือบริเวณรอบๆอาสม อันนี้กอง ใบไม้นะที่ไถไว้เพื่อที่จะเผาทีละน้อย ให้สะอาดเลี่ยงเกลาต่อไป นี่คือบริเวณอาสมทั้งหมด รอบๆก็เหมาะแก่การบำเพ็ญภาวนาเงียบสงบเย็นๆก็ มีเสียงนก เสียงร้อง อาศรมแห่งนี้ก็สร้างมา ไม่นาน และก็มีโครงการต่อไปในการสร้างถาวรวัตถุ นะอนาคตต่อไปก็จะสร้างกุฏิที่พักเพื่อจะได้ที่บำเพ็ญภาวนาถาวร นี่ก็เป็นชั่วคราวกุฏิไม้ไผ่ ซึ่งมีคณะศรัทธาลูกศิษย์ของท่านอาจารย์ แม่ ชนกานต์นะรวบรวมทรัพย์สมบัติของ พ่อแม่พี่น้องลูกหลานญาติทั้งหลายลูกศิษย์บริวาร เพื่อมา ในการ จัดซื้อจัดสร้าง นะซึ่งก็จะดำเนินต่อไป นี่คือบริเวณทั้งหมดของอาศรมแห่งนี้ ก็สะอาดร่มรื่นน่าอยู่น่าอาศัย อาศรมชนกานต์สาขา2โดยท่านอาจารย์ แม่ชนกานต์ ชมพูศรี ขอให้สำเร็จประโยชน์สุขทรัพย์นิพพานโดยฉับพลันสำหรับท่านทุกคนที่ได้ร่วมบุญในการ ดำริสร้างอาศรมนะช่วยกันก่อช่วยกันสร้างจนผ่านไปแล้วหนึ่งขั้นตอนในการเริ่มต้นที่ดี ก็สำเร็จโดยฉับพลันทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ โดยเฉพาะท่านอาจารย์ แม่ชนกานต์ชมพูศรี เจ้านางแห่งเมืองเหนือ